เทคนิคการถอยออกมานะครับ โดยที่ด้านขวาเป็นกำแพง ด้านซ้ายมีรถจอดอยู่นะครับ เอาท้ายออกมานะปุ๊บเอาท้ายมาปุ๊บตีโค้งมาทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยแคบๆนะครับ ประมาณนึงนะครับ เมื่อถอยออกมาปุ๊บนะครับทำยังไงไม่ให้ท้ายนะครับ ด้านข้างเราไปคูดขอบกำแพงนะครับ ไม่ให้ด้านหน้ารถไปคูดรถที่จอดอยู่นะครับ โค้งออกมาปุ๊บแล้วตรงออกไปทางนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันครับ สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆครับในการถอยออกจากซองนะครับ โดยการใช้ท้ายออกมานะครับ โดยที่ซองนะครับจะเป็นซองแคบๆนะครับ ด้านขวาจะเป็นกำแพง ด้านซ้ายก็จะมีรถนะครับ ด้านหลังที่ถอยออกมาปุ๊บก็จะมีฟุตบาทด้วยนะครับ วิธีการถอยจะเป็นยังไง จะมีวิธีการกะระยะยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เราอยู่ในรถแล้วนะครับเราจะถอยเอาท้ายถอยออกนะครับ โดยที่นะครับให้ท้ายนะครับ พ้นกำแพงนะครับ ด้านขวาเป็นกำแพงนะนี่เป็นกำแพงนะครับเป็นกำแพงยาวไปข้างหลังนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็มีรถจอดอยู่นะครับ โดยตอนนี้เราอยู่ในรถ เราจะถอยออกยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันครับนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็ใส่เกียร์ R ครับนะครับปึ๊บ ใส่เกียร์ R เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อใส่เกียร์ R เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ถอยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ให้รถตั้งตรงนะครับ เราถอยมาตรงๆก่อนนะครับถอยมาตรงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับ ก็ดูกล้องมองหลังนะครับ ให้ถอยมาตรงๆนะครับ นะครับ ถอยมาตรงๆก่อนนะปึ๊บถอยครับ ปึ๊บถอยมาตรงๆนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับ ว่าเราเฉไปทางขวาไหมนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ ว่าเราเฉไหม แต่ตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังก็ดูกล้องมองหลังนะครับ แต่ตอนนี้เราถอยมาตรงๆครับ พอถึงจุดนี้นะครับ เพื่อนๆเมื่อถอยมาตรงๆเสร็จแล้วนะครับนะครับ ด้านขวาเป็นกำแพงนะครับ ด้านขวาเป็นกำแพงนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เป็นรถ เป็นรถที่จอดอยู่นะครับ วิธีสังเกตข้อแรกอันดับแรกนะครับ นั่นก็คือเราจะให้กระจกมองข้างนะครับ เลยส่วนที่เป็นหน้ารถนะครับ เมื่อกระจกมองข้างนะครับ เลยส่วนที่เป็นหน้ารถปุ๊บนะครับ เราจะหักนะครับ หักพวงมาลัยนะครับ ไปทางขวาให้หมดเลยนะ นะครับ ช่วงในขณะที่เราหักพวงมาลัยเนี่ยนะครับ เราก็ปล่อยรถไหลด้วยนะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ เราปล่อยให้นะครับ กระจกมองข้างครับ เลย ด้านหน้ารถคันที่จอดอยู่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับเลยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพอเลยเสร็จแล้วนะครับ เราก็หมุนขวาให้หมดเลยครับนะครับ พร้อมกับปล่อยไหลนะครับ ปล่อยรถไหลไปเรื่อยๆครับ หมุนขวาให้หมดเลยครับ ปึ๊บหมุนขวาไปปั๊บนะครับ ช่วงที่หมุนขวานี่นะครับ เราก็ดูด้านหน้านะครับ ว่าพ้นไหมถ้าเรามองเห็น ส่วนของไฟหน้านะครับ ถ้าเรามองเห็นส่วนของไฟหน้านะครับด้านหน้ารถแสดงว่าเราพ้นแล้วนะครับเนี่ย ตรงส่วนนี้นะครับเนี่ยตรงส่วนนี้นะครับถ้าเราพ้นมาแล้วนะเราเลี้ยวพ้นมาแล้วก็ เข้ามาส่วนนี้นะครับเข้ามาเลยในพื้นที่ของ หน้ารถเนี่ยแสดงว่าเราพ้นแล้วนะครับนะครับเราก็หมุนขวาให้หมดนะครับหมุนขวาให้หมดนะครับ พอเรารู้แน่ชัดแล้วว่า เราพ้นด้านหน้ามาแล้วนะทีนี้นะครับเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่า ด้านท้ายเราไปจ้อตรงฟุตบาทหรือยังเราดูดีๆครับนะครับดูดีๆครับนะครับ ปึ๊บนะ ปึ๊บมาครับค่อยๆไปครับ ถ้าเพื่อนๆมีเซ็นเซอร์ถอยหลังก็ฟังเสียงเซ็นเซอร์นะครับ ปึ๊บมาถอยไปครับถอยได้อีกนะถอยได้อีก ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับเมื่อถอยเสร็จแล้วนะครับเราก็หมุนพวงมาลัยนะครับไปทางซ้ายให้หมดเลยนะ พร้อมกับใส่เกียร์เดินหน้าครับปึ๊บปึ๊บนะครับแล้วก็หมุนซ้ายหมดเลยครับหมุนซ้ายปุ๊บนะครับเดินหน้าไปครับนะครับปล่อยเบรกนะครับเท้าปล่อยเบรกปุ๊บเดินหน้าไปครับ ปึ๊บนะครับเดินหน้าไปนะครับเราจะเฉเข้าหาเสานะครับเราพยายามเข้าใกล้เสาให้ได้มากที่สุดนะครับปึ๊บมาประมาณนี้นะครับแค่นี้ก็เสียวแล้วนะครับเซ็นเซอร์นะครับ2ขีดเลยนะ <laughs> แค่นี้ก็เสียวแล้วนะครับด้านหน้านะครับเราให้ใกล้เสาด้านหน้าที่สุดนะครับเมื่อเราเดินหน้านะครับ ใกล้จะชนเสาแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องถอยอีกทีนึงครับโดยการ ใส่เกียร์ R ครับปึ๊บ ใส่เกียร์ R นะครับแล้วเราก็ค่อยๆถอยมานะครับแล้วหมุนขวาให้หมดเลยนะหมุนขวาให้หมดเลยครับ หมุนขวาให้หมดนะครับแล้วถอยนะครับ ถอยปุ๊บนะครับตอนถอยนะครับเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่า ด้านท้ายเรานะครับเฉออกจากฟุตบาทไหมดูดีๆครับนะครับเฉไหมเฉไหมปุ๊บนะครับ พอเฉปุ๊บนะครับ เรารู้ว่าด้านท้ายเรานะครับ ไม่เข้าไปฟุตบาทแล้วนะครับเราก็ดูนะครับดูด้านหน้านะครับว่ารถเรานะครับ ตรง ขนานกับซองหรือยังถ้าซองเรียบร้อยถ้าเราขนานกับซองนะครับตรงกับถนนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นะครับใส่เกียร์เดินหน้าเลยครับปึ๊บปึ๊บ ใส่เกียร์เดินหน้าเสร็จแล้วนะครับเราก็เดินหน้าออกไปครับพร้อมกับนะครับ เดินหน้าออกไปนะครับพร้อมกับหมุนพวงมาลัยนะครับปึ๊บนะครับคือการคืนพวงมาลัยนะครับ ให้ตรงนะครับแล้วก็หมุนไปครับหมุนปึ๊บมาให้ตรงให้รถตรงกับถนนนะครับเมื่อรถตรงกับถนนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ขับตรงไปได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับง่ายๆเลยนะครับกรณีนี้นะครับที่เราจะต้องถอยออกจากซองนะครับฝั่งขวาเป็นกำแพงฝั่งซ้ายมีรถจอดอยู่นะครับทริคง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับนั่นก็คือเราใช้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับในการกะระยะนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเราถอยมาตรงๆก่อนนะครับไม่ต้องไปกังวลนะครับไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับจำคำผมไว้นะครับพี่ตั้มบอกว่าถอยมาตรงๆก่อนอันดับแรกนะครับถอยมาตรงๆปุ๊บนะครับถอยมาตรงๆเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ดูกระจกมองข้างเล็กน้อยๆนะเพื่อเช็คว่ารถเราตรงถอยตรงออกมาจากซองไหมนะครับล้อเราตรงจากซองไหมเราถอยมาเนี่ยเราเชไปข้างในไหมนะครับถ้าเราเชนะครับเราก็ทำการจัดทรงนะครับเมื่อเราถอยมาตรงๆเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเป็นหลักเลยนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่า พ้นจาก ด้านหน้าของรถคันที่จอดอยู่ทางฝั่งซ้ายมือเราหรือยังนะครับเราก็ถอยตรงๆก่อนนะครับเมื่อเราดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่า เลยเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกมองข้างเลยเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็หมุนพวงมาลัยนะครับหมุนไปทางขวาให้หมดเลยนะครับ พร้อมกับปล่อยไหลนะครับ ทริคอยู่ตรงนี้นะถ้าเพื่อนๆหมุนเฉยๆแล้วไม่ปล่อยไหลไม่ปล่อยรถออกมาไม่ยกเท้าจากเบรกให้รถไหลมาปุ๊บ ด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายมีสิทธิ์ไปครูดคันที่จอดอยู่ด้านข้างอยู่นะครับดังนั้นนะครับเมื่อเพื่อนๆถอยออกมาพอกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเลยรถคันที่จอดอยู่หมุนขวาให้หมดพร้อมกับปล่อยไหลในเวลาเดียวกันนะครับพร้อมกันเลยนะปล่อยไหลด้วยหมุนพวงมาลัยด้วยนะครับหมุนปุ๊บหมุนจนหมดนะครับก็ปล่อยไหลถอยมาปุ๊บนะครับเมื่อถอยออกมาเสร็จแล้วนะครับมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายอีกทีนึงนะครับดูว่าด้านท้ายเรานะครับ ไปชิดฟุตบาทมากเกินไปไหมนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับก็ลองฟังเซ็นเซอร์ถอยหลังนะว่าเสียงดังมันถี่หรือยังนะถ้ามันดังถี่ๆตีดยาวปุ๊บแสดงว่าเราเข้าไปใกล้มากๆเลยนะเราก็หยุดครับนะครับพอหยุดเสร็จแล้วนะครับเราก็หมุนซ้ายให้หมดเลยนะครับพร้อมกับใส่เกียร์เดินหน้าเมื่อใส่เกียร์เดินหน้าเสร็จแล้วเดินหน้าไปปุ๊บแน่นอนครับร้อยทั้งร้อยไม่มีพ้นแน่นอนเพราะว่าตรงนั้นด้านหน้านั้น มีเสาอยู่นะครับแต่ถ้า ในสถานที่ที่เพื่อนๆนะครับอาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดที่อาศัยอยู่ไม่มีเสาก็หมุนซ้ายออกไปได้เลยนะครับแต่ถ้าในกรณีที่มีเสาอยู่ปุ๊บเราเดินหน้าไปปุ๊บเราก็ให้หน้าเรานะครับใกล้เสามากที่สุดนะครับโดยการ ดูสังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆก็ชะโงกหน้าออกไปดูนะครับชะโงกหน้าออกไปดูว่าใกล้เสาประมาณไหนนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจว่าจะใกล้ ไม่ใกล้เท่าไหร่ก้ำๆกึ่งๆก็ไม่ต้องไปเสี่ยงครับก็เอาเท่าที่เรามั่นใจได้นะครับทีนี้เมื่อเรามั่นใจแล้วว่าประมาณนี้แหละโอเคแล้วนะครับเราก็ใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บ เมื่อใส่เกียร์ถอยหลังเสร็จแล้วนะครับเราหมุนขวาหมดเลยครับหมุนขวาปุ๊บนะครับถอยมาปุ๊บนะครับตอนที่ถอยเรามองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายอีกทีนึงนะครับมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายอีกทีนึงนะครับว่าเราท้ายเรานะครับเข้าไปเฉียดกับ ฟุตบาทไหมนะครับ ถ้ามีแนวโน้มว่าไม่เฉียดนะค่อยๆฟุตบาทค่อยๆเผยออกมาพื้นที่ค่อยๆเผยมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเผยออกมาแสดงว่าเราเริ่มถอยห่างจากฟุตบาทเราก็มาดูด้านหน้าแล้วว่าด้านหน้าเราตรงกับถนนหรือยังนะครับพอเรากะว่าโอเค ตรงกับถนนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่เกียร์ดีตึ๊บตึ๊บใส่เกียร์ดีปุ๊บแล้วเราก็หมุนซ้ายครับหมุนซ้ายออกมาปุ๊บอาจจะหมุนหมดหรือหมุนให้ได้เยอะที่สุดไม่เป็นประเด็นนะหมุนออกมาครับหมุนออกมาปุ๊บนะครับรถก็จะเหวี่ยงนะครับเหวี่ยงมาปุ๊บด้านหน้าก็จะเหวี่ยงออกมาจนตรงถนนนะครับเมื่อหน้ารถเราตรงกับถนนเรียบร้อยปุ๊บเราก็คืนล้อตรงฟืบ ทีนี้นะครับเมื่อคืนล้อตรงเสร็จแล้วเราก็ขับไปได้เลยนะครับก็ฝากไว้เพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับทริคนะครับในการออกจากซองแบบนี้นะครับคือกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับต้องเลยรถที่จอดเท่านั้นนะครับนะครับเมื่อเลยรถที่จอดแล้วปุ๊บเราก็ค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับ พี่ตั้มครับถ้าไม่มีรถอยู่ด้านข้างล่ะนะครับเราจะวัดจากอะไรนะครับ โอ้ถ้าไม่มีรถอยู่ด้านข้างสบายเลยครับนะครับเราโยกได้เลยนะครับเราหมุนให้หมดได้เลยนะครับเราจะจัดทรงยังไงก็ได้เพราะว่ามีพื้นที่เยอะนะครับ สะดวกเลยทีนี้นะครับไม่มีรถ เราก็จัดทรงของเราครับถอยมาตรงๆนะครับถอยมาตรงๆปุ๊บนะครับก็สังเกตนะครับด้านท้ายนะครับตรงโคน กับ ตรงซุ้มล้อหลังนะครับให้เลยกำแพงฝั่ง ขวานะครับเราก็หมุนนะครับหมุนขวาหมดเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่าด้านหน้าฝั่งซ้ายจะไปคูดกับใครหรือเปล่านะครับเพราะว่าด้านหน้าไม่มีรถแล้วนะเพราะว่าด้านข้างไม่มีรถแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องกังวลครับเราก็หมุนนะครับแล้วก็ออกมาได้เลยอันนี้จะง่ายกว่านะครับแต่เพิ่นนะครับเคสนี้นะครับมีรถจอดคู่ขนานด้วยนะครับดังนั้นจึงทำให้ออกจากซองยากก็เลยต้องใช้วิธีการใช้กระจกมองข้างในการกะระยะนะครับเมื่อกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับเลยคันที่จอดอยู่ เราค่อยหมุนพวงมาลัยไปทางขวาให้หมดนะครับพร้อมกับปล่อยไหลนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ งงสงสัยหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยออกจากซองนะครับกรณีนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับจะแก้ยังไงนะครับก็มีวิธีแก้ง่ายๆนะครับโดยการมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับเอากระจกมองข้างของเรานะครับเลยคันที่จอดอยู่นะครับถ้ากระจกมองข้างฝั่งซ้ายเราเลยมาปุ๊บเลยด้านหน้าของคันที่จอดอยู่ปุ๊บเราก็หมุนขวาให้หมดเลยนะครับอันนี้ก็คือทริคนะครับที่เอามาบอกเพื่อนๆนะครับให้รู้ได้ทราบกันนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับง่ายๆนะครับจำข้อเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนวิธีการนะครับก็ลองเพื่อนๆนะครับก็ลองไปนำไปฝึกดูนะครับลองไปปฏิบัติดูนะครับเอาไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสงสัยงงตรงไหนนะครับหรือว่าจะเพิ่มเติมอะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ